โอ้ เข้าได้ไหมลูก นักเรียนจ๋าเงียบเลย สรุปว่าไงลูกเข้าได้ไหมอะ สำเร็จไหมเนี่ย โอเคมีใครเข้าได้อีกไหมลูก คนแล้วเนี่ย ใครเข้ามาบ้างนะลูกเปิดไลน์คุยกับแม่หน่อยส่งข้อความให้แม่เห็นหน่อยเร็ว ไม่ไปไหนเลย เครื่องแม่ค้างไปแล้ววะเนี่ย อันนู มีใครเข้ามาแล้วบ้าง ทักทายแม่หน่อยลูก ไม่ได้ยินเลยเปิดเสียงหน่อยลูก ใครเข้ามาแล้วลองคอมเมนต์มาที่ไลฟ์สดให้แม่ดูหน่อยซิว่ามันได้ไหม เข้ามาได้แค่คนเดียวเอง ไหนใครเข้าได้อีกลูก ลองหน่อยสิ ลองระบบ
เข้ามาได้แค่คนเดียวเอง
เข้าระบบมาให้แม่ดูหน่อยเร็ว
ไหนใครเข้าได้อีก
ได้ปอ มีใครอีกไหมลูก ปอมาแล้ว ในร้านมันกดถูกใจได้ไหมลูก ได้ไหมเอ่ย มีปอมาแล้ว มีใครเข้ามาอีกไหม ขวัญมาแล้วค่ะ สอนมาแล้วค่ะ สามคนแล้ว ที่เหลืออยู่ไหนเนาะ เบียร์มาแล้วอ่ะ ตัวไลฟ์มันกดถูกใจได้ไหมลูกตัวเนี้ย กดสติกเกอร์ได้ไหม แม่ก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย ปกติมีแต่อัพ YouTube ลงขึ้นอย่างเดียวเลย ปกติมันกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ได้ไหมลูก ใครรู้บ้าง เงียบกริบ กดมือแปะๆได้ด้วย อืมอ๋อ มันขึ้นหน้าจอ แบบนี้นี่เอง รอเพื่อนอีกนิดนึง อะไรคือไม่ทราบคะ อ๋อที่แม่ถามไปก่อนหน้านี้เหรอ ว่ามันได้หรือเปล่าเนี่ยเหรอ เอ๊ะแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันเนาะไลฟ์สดมันก็จะแบบไม่ได้ยินมันจะมีเฉพาะข้อความที่เราตอบโต้กันได้เนาะ เออ เป็นอย่างนี้นี่เอง มีใครลองทดลองสร้างแบบไปบ้างหรือยัง ลองสร้างแบบกันไปบ้างหรือยังลูก เป็นไง ได้ลองไหม ได้ลองไปบ้างไหมคะ มีใครได้ลองบ้างไหมลูก มีใครได้ลองไปบ้างไหมเมื่อเช้าหลังจากที่เราเรียนจบแล้ว เงียบ มีใครได้ทดลองไปบ้างแล้วลูก เมื่อเช้านี้ที่เราเรียนกัน ยังไม่ได้ลองเลยเหรอลูก แล้ววันนี้เตรียมเอกสารเตรียมกระดาษไว้หรือยัง เตรียมที่จะลองทำไซต์ตัวเองหรือยัง ลองยัง นึกว่า พอดีมันเข้าไม่ได้ลูกตอนนี้ในเพจอ่า Facebook อ่ะ มันเข้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร มันน่าจะมีปัญหาตรงที่ เน็ตคู่กันมั้งไม่ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะตอนนี้แม่เข้าไป ไลฟ์ในตัวที่มันเป็นเพจไม่ได้อ่ะ ใช่จ้ะแม่ไลฟ์ YouTube อยู่ตอนเนี้ย กำลังงงอยู่ว่าจะเอายังไงกับพวกเรา ลองดูก่อนว่า ตัวไหนมันเชื่อมต่อได้ดีกว่ากัน ระหว่างตัวเมื่อเช้าตัวนี้แล้วก็ Facebook แม่จะลองไว้ทั้งสามอัน เมื่อเช้าเราลองที่ไลฟ์ถูกไหมที่ไลฟ์ตัวที่มันเป็นไลน์แล้วเรียบร้อย แล้วก็ ตอนเมื่อกลางวันอ่ะแม่กะว่าจะลองตัวที่เป็น Facebook แต่มันยังลงไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยมาที่อ่าตัว YouTube ก่อน ได้ไหมคะ ได้เนาะ มีไซต์เป็นของตัวเองหรือยัง ไซต์ตัวเองอยู่ไหน อยู่ไหมลูก เราจะเรียนต่อเลยหรือว่าเราจะนั่งดูคลิปก่อน ตอบด้วยตอบด้วย พิมพ์ตอบมาให้แม่หน่อยลูกว่าได้ไหมว่ายังไง สร้างแบบต่อเลยไหมลูกอ่ะเดี๋ยวแม่จะเปิดดูให้ดูนะ แล้วก็ใครมีปัญหาไม่ทันตรงไหน แล้วก็จะคอมเมนต์ตรงไหนบอกมาได้เลยนะคะ อันนี้คือ ตัว อ่าเขาเรียกอะไร ตัวยูอ่า ตัวที่เราสอนเมื่อเช้านะคะ ก็คือ สูตรที่สอง นะ ให้เราดูทวนอีกรอบนึง ขณะที่ดูเนี่ย ถ้าหนูมีไซส์เป็นของตัวเอง ลองสร้างดูเลยก็ได้นะลูก เป็นการทวนของงานเมื่อเช้า แม่เปิดเป็นเสียงวิดีโอได้ยินเสียงวิดีโอไหมลูก ขอแม่ดูก่อนแป๊บนึง เสียงวิดีโอก็ดังสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะรอสักครู่นะขอ ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเลยเหรอลูกหรือว่ามันเสียงเบา ไม่ได้ยินเลยเหรอคะ หรือว่ามันยังไง มันได้ยินแต่ว่ามันไม่ชัดเหรอคะ หรือว่าไง เสียงวิดีโอไม่ได้ยินเหรอลูก อ้อทำไมเสียงวิดีโอไม่ไปให้แม่ล่ะเนี่ย กริ๊ด แม่ได้ยินแต่หนูไม่ได้ยิน โอเค โอเค เดี๋ยวหนู แป๊บนะ ขอแม่หาวิธีก่อนทำไมเสียงไม่ไปให้เรา มีคนบอกว่าไม่เราแป๊บนึงนะคะ ขอหาก่อนทำไมเสียงไม่ได้ยินล่ะ คลิปไม่ได้ยินเสียง ระบบแม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ อืม แม่ทดลองเมื่อเช้าไม่เป็นไรนะ ไม่น่ารักเลย อืม โอเค เดี๋ยว แม่แจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะลูก เดี๋ยวเข้าไปใหม่นะ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึง อันนี้เดี๋ยวออกก่อนนะ